เขาว่าเมียบ่แต่งคนนี
ไผเมียบ่แต่งเจ้าบ่
้มันคิดหลายว่าโอ้ลูกมึงคิดหลายเนาะเพราะสวัสดีพี่น้องในออมสินออกไปเมื่อวานนี้นะคลิป มันมาอีกแล้ว <laughs> มาพื้นความจำให้อีหัวช่วมเนี่ยนี่พี่น้อง มาพื้นความจำให้มันได้เนี่ยตอนนั้นแม่ออมสินมาจมมาว้าวนี่ดอกบัวกำลังบานงามพี่น้อง สิเอาดอกใดพี่น้องสิเอาดอกนั้นหรือเอาดอกนี้นี่นี่ นี่นี่นี่แหละแม่ออมสินมาจม ปีแล้วกินนี่ มาจมใส่พี่สีน้องมันเชือก <laughs> มันเสือกเข้ามาพี่น้องมันเสือกเข้ามาเลยเบิ่งแม่นี่นี่แหละ คอยจมตอนเช้า อันนี้มาจมอันนี้สิมานบอกความคงจำของมันตอนแรง แต่มื้อนี้มัน ครั้งที่22มันชัวพี่น้องมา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  มาเข้าฟังมาเข้ารับทรงรับพังได้เด้อ แม่ออมสินก็เว้าบ่คล่องเว้าบ่คือดอก เว้ากะเกะกะกะนะแม่คนบ่เคยออกกล้อง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อที่เว้าบ่คล่องบ่คือก็ได้ ขอโทษหลายๆ FC ที่น่ารักของแต่ชาแนลเนาะ แม่ออมสินก็ได้ไปพิงเขาละ สันกับบ่มีวันนี้ดอก ตะกี้ว่าสิพิงยายย่ายุบโอ้ยน่าสงสารน่าเวทนา เขาผัดบ่เขาผัดเป็นโยมเป็นไม้กันหมา ก็เลยอยู่หั่นเนาะ บ่เป็นอย่างเด้อยายเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อแต่เฮาบ่ได้ติดต่อหากันแล้วเนาะเดี๋ยวนี้จักเป็นจังไดเนาะ ยายญายุบนี่ก็จักเป็นจังใดคือบ่ได้ติดต่อหากันเลยเนาะยานขนาดนั้นเนาะเจ้าก็ได้ เอาธรรมดาเป็นของธรรมดา เพราะว่ากินเนื้อในถุงเขา ขอบมุกขอบใจทุกไลค์ทุกกำลังใจ ของแม่ออมสินของแต่สแนลเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่บ่ได้เว้าใส่ผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ เว้าใส่หัวส้วมผู้เดียวเว้าใส่หัวส้วมผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อโยมบอกกุ้งโยมสวนทุเรียน <laughs> พามาบอกมาเบิ่งดอกบัวนี่ของธรรมศาสตร์นี่งามงามพี่น้อง สวนอัน บ่อ ของเฒ่าแก่ค่อย เพิ่นปล่อยเป่าไปปล่อยป่าปล่อยมีเบิดมีครบเบิด คำคน ใจบุญเนาะ <coughs> มา แต่สแนลแต่สแนลเข้ามาเข้ามา อยู่สิใดเดี๋ยวนี้ <laughs>
อยู่ข้างๆนี่ละเว้ามาสิฟังนี่
ฟังนะฟังนะแม่ออมสินสิเว้า ค่อยเข้าไปเบิ่งซองหนึ่งอ่ะคุณแต่สแนลเจ้าได้เข้าเบิ่งบ่ อัน
เบิ่งคือเดียวฟังคือเดียว
เฒ่าแก่โกงลูกน้องอ่ะเจ้าเข้าเบิ่งบ่
จ้า
ค่อยเข้าไปเบิ่งโอ้ยน่าสมเพชน่าสมเพช <laughs> <laughs> ลูกน้องทำงานให้แล้วผัด ตอแหล วันๆ <laughs> ตอแหลแบบวันๆเลยอ่ะ เออ เขาทำงานให้แล้วเสร็จเรียบร้อยพอ ลูกน้องไปถามเงินนะแต่
ก็เบิ่งเด้เจ้า
เจ้าบ่เข้าเบิ่งบ่เจ้าบ่เข้าเบิ่งบ่ซองนั้นนะจักซองหยังค่อยก็อ่านหนังสือบ่ออกดอกซองนั้นน่ะ
แชร์มาให้เฮาเบิ่งหั้นเด้มื้อน่ะ เออเฮาก็เบิ่งนำหั้นล่ะ
เจ้าเข้าไปเบิ่งแล้วเจ้าอ่านให้ค่อยเบิ่งเลยเด้อ ลูกน้องไปถามเงินให้อะไรว่า กูไม่ให้หรอก เออ กูให้กิน เงินเดือนก็ตายห่าแล้ววะ <laughs> ลูกน้องโอ้ยน่าสมเพชขนาดเลยวะเท่าแก่คนนี้ เสียชื่อ เสียชื่อเสียศักดิ์ศรีเป็นเท่าแก่ ซนอยู่กระโปรงเขาอยู่หั่นแหละเท่าแก่คนนี้ โอ้ เขาบอกบ่ให้เห็นหน้าว่ะเท่าแก่คนนี้ เขาอันนี้แหละ คงจำของอีเนาะอีหัวส้วมอีดวดอีดูดส้วม <laughs> อันนี้แหละ แม่ออมสินสิออกทุกวันทุกวันทุกวันบาทนี้สิออกทุกวัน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 เลยบาทนี้พี่น้อง เรื่องของเรื่องนะมันเปิดเสื้อให้ยุงกัดเด้ กูสิเปิดออกเปิดออกเปิดออกลูกไก่ในกำมือแม่ออมสินพี่น้อง ทุกเรื่องทุกประการ ทุกข้อความของมันนี่แหละ อันนี้แหละเรื่องของเรื่อง นั่นแหละเอา เท่าแก่คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะแต่สแนลนะ เออน่าสมเพชน่าเวทนาเนาะ น่าสมเพชน่าเวทนาลูกน้องสิบ่มีจักคนละ <laughs> สาธุสาธุลูกอันเท่าแก่แบบนี้ไผสิอยู่นำได้แม่นบ่แต่ เป็นเจ้าเจ้าก็อยู่นำบ่ได้เนาะ
อืมอืมอืมแม่นแม่นแม่น
แต่ เมื่อก่อนน่ะ
โอเค
เท่าแก่คนนี้เคยว่า
เว้าต่อฟังอยู่จ้ะ
ลูกน้องคือพระเจ้า ลูกน้องคือพระเจ้า เขาทำเงินให้ข้าได้ข้าไม่มีกินข้าก็ให้ลูกน้องข้ากินว่ะ <laughs> เข้าไปเบิ่งแม่ซองนั้นน่ะเป็นตาจักหัวจักหัวเลยซองนั้นน่ะอ่านให้เบิ่งให้เด้อค่ะเข้าไปเบิ่งมื้อแลงนะ บ่ฮู้ว่าซองใดข้อยก็ได้เจ้าเข้าไปเบิ่งค่อยแน่ซองนั้นแหละ
ลืมละจักชื่อช่องหยัง เฮาก็บ่ได้จื่อเออ
พอเขาทำงานเสร็จเรียบร้อย ให้เขาเหมามึงแม่ จักเหมาหยังข้อยก็บ่ฮู้ได้เขาเถียงไปเถียงเอาเงินไปขอเงินน่ะคือขอทานนี่ คือไปขอทานเขาเฮ็ดงานให้แล้วก็คือไปขอทานนี่แหละโอ้ยตอแหลวันๆตอแหลวันๆเฮ็ดจังใดแต่สะแนววันนี้ คันลูกน้องบ่มีกินเจ้าสิเฮ็ดจังใดซะแต่สะแนว เจ้าสิเฮ็ดจังใดเจ้ามีเงินกินเจ้าก็ออกซอยเพื่อแผ่อันบริจาคให้กว่าซองนั้นน่ะนะ ข้อยก็อยากเห็นซองนั้นอยู่นะ ข้อยหักอ่านหนังสือบ่ออกเจ้าสิความคิดความเห็นนำข้อยจังใด โหเนาะลูกน้องจนบ่มีกิน นั่นแหละลูกเมียกับ ผู้ลังคนกะเนาะ บางคนก็ไม่สบายบ้างบางคนก็ไม่สบายบ้างเนาะพี่น้อง เฒ่าแก่นี่กะตัวไปวันๆโกหกไปวันๆที่แรกว่าสิให้เงินเขาแม่สร้างเป็นเนาะเฒ่าแก่คนนี้จักจังหวัดใดบ่ค่อยก็บ่ฮู้เด้อเฒ่าแก่คนนี้อ่ะจบเฒ่าแก่คนนี้ มาเว้าเรื่องอีหัวสวมดีกว่าพี่น้อง <coughs> เป็นจังใดล่ะ ให้กูออกซองเตอีลูกอีหัวส้วมอีเหวอ บ่มีไฟดอก FC บ่มีไฟฮู้จักซื้อแม่ออมสินดอก ฮู้อยู่แต่เขาก็เพิ่นก็บ่เว้าดอกเพราะว่าหยัง เพิ่นสิเอาหูไว้หู FC ท่านที่น่ารักทุกๆท่านและทุกๆคนนะมีแต่ลูกอีเหวอและออกมาเว้านี่ อันอีออมสินแม่อีออมสินว่ะเป็นหยังมึงบ่ตั้งซองเลยว่ะอ้าวกูเห็นมึงตั้งซองมื้อใดกูจังสิตั้งเด้อ <laughs> มึงรอ <laughs> มื้อใดแต่ชาแนลยังให้ออกแบบนี้กูก็สิออกแบบนี้แหละกูสิตั้งพอมันเมื่อยเพียงซองกูบ่อึดแต่ซองลง <laughs> คนมาขอลงอะทึดๆของแม่ออมสินนะบ่ได้ขี้โม้เว้าอหลีเขาว่าแม่ออมสินนะเว้าถูกใจ คนแบบนี้อ่ะต้องเว้าความจริงทั้งนั้น คนใดบ่เชื่อก็แม่นคนตอแหล คนตอแหลคือกันแหละเห็นบ่อีพีอันอีพีปอบไปแวะมันเฮ็ดจังเด้มึงไปแวะมันเฮ็ดเพียงอีปอบ ไปสื่อสารกันหยังวะ เอิ้นกินข้าวมันก็บ่กิน อีปอบ มาแวะหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ไป เอ้ยอันเอิ้นมากินข้าวน้ำก็บ่กินได้แต่เอ้ย <laughs> ไม่ไผสิกินนะมึงมันบ่มีไผเข้าหามึงแล้วอีหัวส้วมมึงกินผู้เดียวโลดขี้จำเปอะจำเปอะโลด ต่อไปกูสิออกทุกวันทุกวัน นี่แหละเรื่องของเรื่อง ชีวิตของมึงหาบ่ดีแน่ตายบ่ดีแน่ ใส ไกลละเนาะไกลละเนาะ ไกลละเนาะว่าบางเงินนี่กินซาดนี้ทั้งซาดมึงก็ว่ากินบ่เบิดเงินในกระเป๋ามึงตบใส่คนลาวเมื่อใดมึงโยมคนลาวนี่ทุกท่านและทุกคนนี่ต้อง มาพังแม่ออมสินนะคนลาวอยู่เมืองไทยนี่ อีนี่แหละมันป้อยมันสาบมันแส่งคนลาวพี่น้อง ป้อยป้อยนี่แหละมันมาป้อยนี่ค่อยก็เว้าแต่ค่อยมันก็ออกมาป้อยค่อยก็ไม่ได้ว่าสิเว้าใส่มันนี่ตะกี้ค่อยติดตามขนาดเลยติดตามเบิ่งมัน <laughs> ค่อยก็ติดตาม YouTube มันอยู่ผ่านมาคิดว่าเรื่องมันสิแล้วแล้ว คิดว่ามันด่าแล้วกันแล้วมันยังมาด่าค่อยมันคิดว่ามันสิด่าได้คือแต่เก่าเมื่อหลังเลยว่ามันบ่มีปัญญาตอบดอกมันบ่มีช่องอย่า สู้เว้าจังสั้นอย่าสู้เว้าจังสั้น มึงตบเงินใส่เขาเปะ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 ฮะกำสิฮอดมึงละเนาะใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้วเด้อแต่เลยใกล้สิฮอดแล้ว กำ มันบ่ได้ขี่ช้างคือสูบยามาดอกคู่มือนี่ เมื่อก่อนมันขี่ช้างสูบยามาเดี๋ยวนี้มันไตกระบอง ไต้บ่ได้ไต้กระบองอีกมันไต้แสงไฟหุ่งเมื่อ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 มาเข้าเนื้อมาเข้าหนังมึงเบิดแหละ เว้าใส่คนนั้นเว้าใส่คนนี้บ่มีพาสปอร์ตเว้าใส่นั้น ผู้นั้นก็บ่มีอัน บาทลูกมึงหะอีเวอหะมีละบ่ บาทลูกมึงหะอีเวอหะมีละบ่ คือสิหายากเนาะกูว่ามึงหาบ่มีจักคนดอกลูกหลานมึงบ่มีจักคนดอก แต่งงานละบ่ลูกมึงค่ะ <laughs> เว้าแต่ใส่คนอื่นพุ้นก็บ่แต่งงานว่าเมียบ่แต่งคนนี้แล้วมักร้องเพลงใส่เขาแท้มึงมักร้องเพลงใส่เขาแท้บ้านมึงหาลูกมึงหาแต่งละบ่เอาผัว3คน4คนหาเอาผัวคนไทยหาทั้งเอาพ่อน้านำหาแต่งละบ่คนนี้แต่งจักล้านแต่งจักหมื่นแต่งบ่ฮอดพ่อ 2,000 บาท <laughs> ป่านนั้นเว้าใส่เขาว่าเมียบ่แต่งคนนี้มันคิดหลายว่าโอ้ลูกมึงคิดหลายเนาะ เพราะว่าเอาคนไทยกับเขาก็เย็ดลิ้นเย็ดลิ้นเย็ดลิ้นเขาบ่ตามเมื่อน้ำมึงดอกพวกมึงค่ะ <laughs> มึงบ่มีเฮือนให้เขาอยู่มึงก็จอมปลอมมีรวยจอมปลอม <laughs> โฮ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 ฮิวกูได้ออกมาเว้ากูสบายใจกูซ้ำอีหัวส้วมอีกินขี้อีซาดสัวสดานหมา หมามันยังรู้จักอันนี้หมายังหมาขี้เลื่อนหมามักเห่า มึงเว้าจะกูเมามาเห่าอันเห่าไปตองแห้งติป้าดโต กูก็ยังว่าอยู่ดีได้มึงเว้าจะกูมาเห่าไปตองแห้งอ่ะมึงหะติมาเห่าเครื่องบิน <laughs> โอ้ยนน่ะกูสิเว้ายนดอกบ้านกูเอิ้นยนเจสลีเรายังเอิ้นยนเลยอันมันขึ้นฮอดดาวอังคารน่ะมึงยังเห่างงงงงมันไปฮอด สิได้สิยาแล้วมึงยังเห่าตามหลังอยู่กูยังว่าเห็นกับตาได้ใบตองแห้งกูจังเห่า คันกูอันบ่เห็นกูก็บ่เห่าใบตองแห้ง ยนต์มันจนว่าเข้าขี้เมฆแล้วมึงยังเห่าอยู่เนาะโอ้ มึงมีเงินโลกมีเงินหลายมึงกับ ให้แน่ลูกน้องแต่ละคนให้เขาปากแห้งท้องแห้งหลายคือว่ามึงก็คือเนาะมึงกูก็เห็นมึงก็บ่ได้มีแนวกินเลยลวกผักแจ่วปลาแดก <laughs> บ่แม่นแจ่วขี้บ่ แม่นแจ่วขี้ลูกมึงกินบ่แม่เด้พี่นางไม่กินข้าวกับอีหัวช่วมชื่อเพิ่นก็อีหัวส้วมดูดขี้โอ้ยทุยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้แหละแม่ออมสินก็บ่อยากมาเว้ามาว่าดอกนี่ เอา ความ มันคงจำมันมาให้มันเบิ่งนี่นี่นี่อันนี้แหละพี่น้องมาให้มันเบิ่งนี่นี่แม่ออมสินบ่ได้ด่าบ่ได้ป้อยมันจักพอดีบ่ได้สุยมันบ่ได้มีในสมองเลยนะมันนะมื้อนั้นมีแต่สมองอ่ะมีแต่เว้าใส่พี่ใส่น้องแบบว่าเขาเตือนเฮาเฮาก็บ่อยากให้เตือนเพราะว่าหยังเฮาก็บ่มีกำลังใจสิหาแม่นบ่ นั่นแหละเรื่องของเรื่องเอ้า คลิปนี้ก็พากไว้ให้มันจะก่อนมื้ออื่นมีคลิปต่ออีกพี่น้อง ภาคที่23เด้อมื้อวันพรุ่งนี้เนาะ มื้ออื่นบ้านข่อยเอิ้นมื้ออื่น กูยังบ่ทันได้จากตั้งเด้อ YouTube กูผากมึง มึงซื้อโทรศัพท์มาใหม่ มึงก็ตั้งแล มึงก็ตั้งแล มึงก็เชาะออกมาด่าแล ออกมาเว้าแล้วกูอยากเจอ อยากเจอ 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 คือว่าพ่อ คือว่าแม่มึงกับมึงตะเวนหากูอยู่ อยากเอาลูกปืนให้กูกิน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าข้อยเป็นมื้อคุ้มมื้อค่ำนี่ บ่มีไผในครอบครัวเฮือนนี้แหละ ข้อยบอก 20 โลก 10 โลกได้ยินเลยล่ะ อันมันอยู่ในคลองแฟนอีนี่ มันอยู่คลองแพนเด้อพี่น้องเด้อ คลองแพนเด้อ จังหวัดระยอง ตำบลกับตำบลท่องปูนนั่นแหละพี่น้อง อยู่นั่นแหละ คันข้อยเป็นหยังปุ๊บปั๊บ มื้อหุ่มมื้อค่ำแม่นพวกมันโลด ยกมาเลย ข้อยบ่ได้ย้านดอกคู่มื้อนี้ ลูกข้อยใหญ่แท้ คันคือคู่มื้อนี้ฮะ เฒ่าแก่คนนี้ขึ้นไปด่าข้อยอะ มา ข้อยจับพร้ารอไว้อยู่ ข้อยหาคิดใส่ลูกข้อยน้อยซื่อๆ ว่า หาว่าข้อยเอายาฆ่าปูลงบ่อกุ้งบ่อเนิร์ดอันเพิ่นนะ ข้อยสิน่องพร้า ข้อยสินำ ข้อยสิย่างเข้าคุกเองเลย ข้อยสิให้โทรเอากับตัวเจ้าหน้าที่มาจับข้อยเลยแหละ มื้อนั้นค่ะ มื้อนั้นค่ะ ก็คิดใส่เหลียวเบิ่งหน้าลูกข้อยซื่อมื้อน่ะ เพิ่นไปหาเรื่องว่าข้อยเอายาฆ่าปูลงบ่อเนิร์ดเพิ่นน่ะ เฮ้อ เพิ่นยังบ่ฮู้เรื่อง ยังสิต่ออีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็โจ๊ะไว้ซะก่อนแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากลงต่ออันแตชาแนลคือเก่าพี่น้องเอ้ย แตชาแนลอ่ะ ข้อยเองนี่แหละ เฮ็ดคลิปเอง ทำเอง ขอลงกับเขาเอง บ่มีเรื่องมีราว อย่าไปเว้าไปว่าเขาเด้อ คันเว้ากะติชม กะติชมนำเขา แล้วกะเขาสิมาบอกข้อยดอก ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยทุก 20 โลก 10 โลก ไผบ่เข้าใจบ่ หรือว่าไม่เข้าใจก็ตามสบายใจเด้อพี่น้อง คนใดเข้าใจแม่ออมสินก็ขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแหละ ได้เงินได้ทองแหละ เอาเดินทางปลอดภัยเด้อเจ๊สาลี เข้ามาเบิ่งแม่ออมสินเร็วๆ คนสวยของแม่ออมสิน